นี่นะ
เนาะ
ของโบราณนั่นนี่น่ะ
แม่ ระฆังโบราณใช่ไหมเนี่ย
ไม่ ว่ะลูกรัก
นี่เป็นไม้หมดเลย
ไปดูนี่เลย
เนาะ
นักกัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับผมพบสุข channel วันนี้ผมก็ จะพาเพื่อนๆท่านผู้ชมมาที่วัด บ้านเขากระโดงหรือ วัดพระพุทธบาทเขากระโดง ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์กันนะครับ อันนี้ผมก็จะขึ้นไปไหว้ รูปจำลอง ของหลวงปู่เที่ยงปภังกโรนะครับ อดีตเจ้าอาวาส ที่ได้มรณภาพไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีรอยพระพุทธบาทจำลอง นี่ก็จะเป็นหลวง พ่อเที่ยงนะครับ ภาพจำลอง รูปปั้นจำลองนะครับ ขออภัย ซึ่งหลวงพ่อเที่ยงนะครับก็มีชื่อเสียงในการทำตะกรุดหนังเสือนะครับ ก็ได้มีชาวบ้าน ล่ำลือกันเป็นอย่างมาก โดยมีประวัติ กล่าวขานกันมาว่ามีชาวบ้าน เอาตะกรุดหนังเสือไปลอง นะครับ ปืนก็ยิงไม่เข้า แล้วก็ได้มี ความอัศจรรย์เกิดขึ้นแก่ผู้ที่ได้นำไปใช้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านบน ผมก็แพลนให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็จะมีร้านค้าร้านขายอยู่ด้านข้าง อันนี้คืออยู่ ตีนวนอุทยานเขากระโดงนะครับ ก่อนทางขึ้นไปนะครับ วันนี้ผมได้พาเพื่อนๆมา ไหว้พระ ที่วัดเขากระโดงกัน ส่วนคลิปก่อนเคย นำขึ้นไปเขากระโดงกันแล้ว ในวันนี้ผมก็เลยพาตะเวนมาดู บริเวณภายในวัด ซึ่งวัดนี้ก็ถือว่าเป็นวัดที่มีตำนานมาอย่างช้านาน มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้เดินธุดงค์มาปรากฏ มาวิปัสสนากรรมฐานกันอย่าง มากมายหลายรูปกันทีเดียว มีแต่ พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ที่ เคยมาจำวัดอยู่ที่นี่ ด้านบนก็เป็นเจดีย์ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็นบริเวณ รอบๆ เขาก็ไม่ได้ให้คนเข้าไปนะครับ เพราะว่าพื้นที่ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ นี่ก็จะเป็นระฆังเก่าแก่ของที่วัดทำจากไม้ซึ่งมีน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะหนักมากท่านผู้ชม อันนี้ก็ถือว่า ใครผ่านไปผ่านมาลองเข้ามาดูมาชมกันได้
เป็นไม้ทั้งลำเลย
นี่นะครับ
เนาะ
ณตอนนี้ก็จะมีพระอาจารย์ไก่นะครับ เป็นเจ้าอาวาส องค์ปัจจุบัน หรือพระครูใบดีกาธรนงนั่นเองนะครับ
ตียังไงนี่ปึ้งปึ้งแล้วเนาะ ระฆังไม้
ที่หาไปว่าผักคูน่ะใหญ่กว่านี้ดิ
แม่
ใหญ่จนวี
โยกจน
ในวันนี้ผมก็ได้พาเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับมาเดินดูมาเดินชม
นักเนาะ
นะครับ ที่วัดเขากระโดง ในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
อืม
สวัสดีครับ